ไม่ได้ไปน้ำกัน
สวัสดีครับพบกับที่นนท์คนพิโลกคือเก่าเนาะครับเนาะก็ยังพาพี่น้องบ้านเฮามาอยู่ในประเทศเกาหลีใต้คือเก่าครับ สำหรับวันนี้ที่นนท์เองก็ยังทำงานรายวัน ในเกาหลีคือเก่าครับซึ่งคนไทยในเกาหลีอื่นงานรายวันตรงนี้ว่า งานอาราไบนะครับ อ่าซึ่งทำงานตอนเช้าตอนเย็นก็ รับค่าแรงนะครับค่าแรง หน้าหนาว ของคนไทยในเกาหลี ที่ที่นนท์ได้ทำนี่ก็อยู่ที่ แปดหมื่นวอนต่อวันนะครับอ่าสำหรับวันนี้ที่นนท์มาทำงานตัวนี้ครับ เอาเชื้อเห็ดออกจากขวดโหลนะครับมา ไปดูกันเลยครับว่าที่นนท์เอาเชื้อเห็ดออกจากขวดโหลยังไงไปดูกัน ครับอย่างที่เห็นอยู่นี่ก็ ที่นนท์เองกำลัง เอาเชื้อเห็ด ขึ้นหลังนะครับ อ่า ขึ้นหลังหลังก็เลื่อนไป อัตโนมัติเลยพี่น้องนี่เลยครับนี่เลยอย่างที่เห็นนี่เลยครับ แล้วก็อีใช้แรงดันลม ยิงเชื้อเห็ดในโลออกนะครับ อืม นี่แหละครับ ตักเข้าไป ประมาณนี้แหละครับ ยกขึ้นยกขึ้นอยู่แบบนี้แหละครับ ทั้งวัน นะ อืม ซึ่งงานระบบโรงงาน นี่ก็ อีเบรกทุกๆสองชั่วโมงพี่น้อง อ่า นี่แหละครับ พอหมดปุ๊บ ก็ไปไปเข็นเสื้อเห็ดมาไหม อืม นี่แหละครับ อ่า ปึ๊บ อ่า แบบนี้แหละครับ อ่าใช้ระบบแรงดันลมนะครับ นี่เลยพามาดูระบบ นะครับ อ่าพอเสร็จปุ๊บก็ถีบออกนะครับ อ่า ซึ่งพองานนี้ออกมาแล้วก็ อีไล่ไปห้าพี่แมมครับอ่าพี่แมมก็เป็นคนเอา ปักเตา ขึ้นรถนะครับเพื่อ ส่งไปยังโรงอัดเชื้อเห็ดนะครับนี่เลยเคาะ เล็กๆน้อยๆออกนะครับให้มันเคี้ยงพี่น้องอ่า นี่ นะครับ นี่แหละครับ ทำอยู่นี่เป็นห้อง คุมอุณหภูมินะครับห้องก็อีค่อนข้างอุ่น ในช่วงฤดูหนาวในการทำงานนะครับ อืม พอเสร็จปุ๊บก็เข็นมาแล้วพี่น้อง มาเตรียม เข้าลง อัดเชื้อนะครับ อ่า อันดับแรกอัดขี้เลื่อยก่อนครับ นี่แหละครับเตรียมอัดขี้เลื่อย นะครับ อ่า แล้วก็เตรียมอัดเชื้อในห้องตู้กระจกนู่นละครับซึ่งการอัดเชื้อเห็ดก็เป็นกรรมวิธีของพนักงานของทางโรงงานเข้านะครับส่วนที่นนเองก็มีหน้าที่อัดเชื้อเห็ดออกจากขวดโหลอย่างเดียวนะครับพออัดเสร็จก็เอามาเข้าโรงบ่ม ควบคุมอุณหภูมิ ด้วยไอน้ำนะครับก็อย่างที่เห็นนี่เลยเป็นหน้าที่ของพนักงานของเขานะครับรอการตัดเก็บ ในส่วนต่อไปเนาะครับเนาะส่วนที่นนก็ทำงานจนละได้เวลาเลิกละ
เฮ้ ห้าโมงครึ่งแล้วพี่น้อง ห้าสอแล้ว เตรียมเก็บกวาดแล้วพี่น้อง นี่ห้าโมงครึ่งแล้ว เตรียมตัวทำความสะอาด เลิกงานแล้วพี่น้อง นี่ พี่แมมพี่แมมคนนครสวรรค์ พี่แมมทักทายหน่อยเร็วฝุ่นแล้วพี่แมมมา เก็บกวาด ทำความสะอาดให้เรียบร้อยพี่น้อง อ่าโอเคครับ ทำความสะอาดเสร็จหกโมงกลับบ้าน